ฤกษ์มงคลคนเกิดวันพุธกลางวันตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 15 มิถุนายน 2568 จะเป็นวันไหนบ้างกาไว้ในปฏิทินเลยนะฮะเผื่อคุณจะนำไปใช้เรื่องของการเปิดกิจการใหม่ เปิดร้านใหม่ เปิดสาขาใหม่ เปิดเพจใหม่ ออกรถใหม่ ทำบุญบ้าน หรือการนัดหมายการประชุมสำคัญสำคัญรวมไปถึงการสอบการแข่งขันอะไรก็ตาม ที่คุณเองสามารถกำหนดวันได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ จะได้เลือกเอาแต่วันดีๆเหล่านี้ไปใช้สนับสนุนสิ่งที่คุณจะทำให้ยิ่งประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น กาวันนี้ปฏิทินเลยนะฮะ วันดีๆสำหรับคนเกิดวันพุธกลางวันในสัปดาห์นี้ ก็น่าจะเป็นตั้งแต่วันที่ 11 แล้วก็ 14 ครับ 2 วันนี้เด่นที่สุดละนะ แนะนำเลยนะครับ ถ้าต้องการฤกษ์ที่เป็นมงคลสำหรับคนเกิดวันพุธกลางวัน 11 14 มิถุนายน 2568 ครับ 11 และ 14 มิถุนายน 2568 ลองไปใช้ดูนะฮะ ก็ขอให้โชคดีกันนะครับ